พระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้เริ่มต้นด้วยความสวยงามเลยแม้แต่นิดเดียว มันเริ่มต้นด้วยการสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบก่อนจะถูกความผิดพลาดของมนุษย์ทำให้แตกสลายลงอย่างรวดเร็ว ราวกับกระจกที่ร่วงจากที่สูงแล้วแตกเป็นสิ่งเสียง สิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้คือ ความดาร์กที่ซ่อนอยู่ในพระคัมภีร์นั้น ไม่ใช่แค่ฉากฆ่าฟันหรือการลงโทษที่น่ากลัวเท่านั้น แต่มันคือการเปิดโปงสันดานมนุษย์อย่างดิบๆ ความอิจฉา ความโลภ ความหลง ความโกรธ ความทรมาน ความสิ้นหวัง และความกลัวที่มนุษย์มีต่อทุกสิ่งที่สูงกว่า ถ้าคุณอ่านพระคัมภีร์แบบผิวเผิน คุณอาจรู้จักแต่เรื่องความรักของพระเจ้า แต่ถ้าคุณอ่านให้ลึก คุณจะพบว่านี่คือหนังสือที่เต็มไปด้วยเลือดและน้ำตา เต็มไปด้วยการลงโทษที่รุนแรง เต็มไปด้วยคำสาป เต็มไปด้วยสงครามที่กินเวลาเป็นศตวรรษ เต็มไปด้วยการหักหลังของเพื่อนฝูง เต็มไปด้วยการโดนขาย ถูกหลอก ถูกทรยศ ถูกทำให้เจ็บ เหมือนถูกฉีกหัวใจออกมาทั้งดวง และนี่คือโลกดาร์กของพระคัมภีร์ที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน บทที่หนึ่ง โลกที่ถูกสร้างขึ้นด้วยแสงสว่าง แต่จบลงด้วยเงามืด พระเจ้าใช้เวลาเพียงหกวันสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบสุดๆ มีทั้งแสงสว่าง ท้องฟ้า ทะเล แผ่นดิน สัตว์ พืช และมนุษย์คู่แรกที่พระองค์สร้างด้วยความรัก แต่มนุษย์กลับพังทุกอย่างในพริบตา เพียงเพราะอยากรู้มากกว่าที่ควรรู้ ความอยากรู้อยากเห็นเพียงครั้งเดียวทำให้เกิดวิบัติทั้งโลก อาดัมและเอวาไม่ใช่คนชั่วร้าย พวกเขาแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่อยากรู้ในสิ่งต้องห้าม และนี่แหละ คือความดาร์กอย่างแรกของพระคัมภีร์คือ การบอกเราว่ามนุษย์สร้างความพังพินาศด้วยตัวเองเสมอ เมื่อพวกเขากินผลไม้แห่งความรู้ทุกอย่างเปลี่ยนไป แสงที่เคยอบอุ่นกลายเป็นความร้อนที่เผาไหม้ ความไร้เดียงสากลายเป็นความอับอาย ความสงบกลายเป็นความกลัว นี่คือวินาทีแรกที่ความบาปเข้ามาในโลก และคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น พระเจ้าสาปแช่งมนุษย์ให้เจ็บปวดในการคลอดบุตร ให้ทำงานหนักจนเหงื่อท่วม ให้ต้องสู้กับดินฟ้าอากาศเพื่ออยู่รอด พระคัมภีร์เล่าชัดว่า มนุษย์ถูกสร้างให้ดี แต่ความดาร์กเกิดขึ้นเพราะการเลือกของเราเอง บทที่สอง คาอินสังหารอาเบล ฆาตกรรมแรกของโลก นี่คือหนึ่งในฉากที่ดาร์กที่สุดในพระคัมภีร์ คาอินและอาเบลเป็นลูกชายของอาดัมและเอวา ทั้งคู่ถวายเครื่องบูชาต่อพระเจ้า แต่พระเจ้ากลับพอใจของอาเบลมากกว่าของคาอิน นี่คือจุดเริ่มต้นของความอิจฉา ความคับแค้นใจ ความรู้สึกด้อยค่า ความเจ็บปวดจากการโดนมองข้าม และเมื่อความอิจฉาเติบโตจนกลายเป็นความเกลียด คาอินก็ลงมือฆ่าน้องชายตัวเองอย่างเลือกเย็น สิ่งที่โหดคืออะไรไหม พระเจ้าไม่หยุดเขา ไม่เข้ามาแทรกตอนเขากำลังจะฆ่า แต่ให้เขาเห็นผลของการกระทำทั้งหมดเอง คำสาปของคาอินคือต้องมีชีวิตอยู่ต่อโดยไม่มีบ้าน ไม่มีที่พักพิง และกลายเป็นคนเร่ร่อนที่ทุกคนหวาดกลัว แต่ในความ dark นั้นกลับสอนว่า มนุษย์ฆ่ากันเพราะความรู้สึกเล็กๆ ที่ไม่ได้รับการแก้ไข บทที่ สาม น้ำท่วมโลก โลกที่ถูกล้างด้วยความโกรธของพระเจ้า พระคัมภีร์เล่าว่ามนุษย์เสื่อมลงเรื่อยๆ ความรุนแรง ความชั่วร้าย การกดขี่ การเอารัดเอาเปรียบ มันเพิ่มขึ้นทุกยุคทุกสมัย จนโลกเต็มไปด้วยความมืด จนพระเจ้าตัดสินใจทำสิ่งที่ dark ที่สุดครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ พระองค์ทำลายทุกอย่างด้วยคลื่นน้ำที่สูงจนท่วมโลกทั้งใบ สัตว์ล้มตาย เด็กกรีดร้อง ผู้ใหญ่หนีตาย เสียงร้องเจ็บปวดดังก้องก่อนจะถูกกลืนด้วยผืนน้ำ ภาพนั้นไม่ใช่ภาพหวานๆของเรือโนอาห์ที่ลอยกลางน้ำแบบที่หนังสือเรียนชอบเล่านะ แต่มันคือการ reset โลกด้วยความสูญเสียมหาศาล โนอาห์ควรจะเป็นวีรบุรุษใช่ไหม แต่ในความจริง เขาเป็นเพียงคนหนึ่งที่รอดจากความพินาศโดยเห็นคนทั้งโลกจมน้ำตายต่อหน้า นี่คือบทเรียนที่โหดร้ายว่า บางครั้งการเริ่มใหม่ต้องแลกด้วยสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด บทที่ สี่ โซโดมและโกโมรา เมืองที่ถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน นี่คือเมืองแห่งความเสื่อมที่สุดเมืองหนึ่งในพระคัมภีร์ และพระเจ้าตัดสินใจลบเมืองนี้ออกจากแผนที่โลก ด้วยไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเหมือนระเบิดเพลิงนับร้อยลูก เพียงเพราะความชั่วของผู้คนถึงจุดที่ไม่มีวันกลับ เสียงกรีดร้อง เสียงร้องขอชีวิต เสียงบ้านเรือนแตกกระจาย เด็กที่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ต้องตายไปพร้อมกับเมือง มันคือโศกนาฏกรรมที่ dark มากที่สุดเหตุการณ์หนึ่ง และคุณรู้ไหมว่า เรื่องยิ่ง dark กว่านั้นคืออะไร ภรรยาของโลตหันกลับไปดูเมืองที่กำลังถูกเผา แค่ความเสียดาย ความผูกพัน ความอาลัย เพียงเพราะหันกลับไปดู เธอก็ถูกสาปให้กลายเป็นเสาเกลือในทันที พระคัมภีร์สอนเราว่า บางครั้งความผูกพันกับอดีตอาจฆ่าเราได้ บทที่ ห้า อับราฮัมกับการสังเวยลูก ความเชื่อหรือความโหดร้าย นี่คือเรื่องที่ทำให้หลายคนตั้งคำถามกับพระเจ้าอย่างหนักที่สุด พระเจ้าขอให้อับราฮัมฆ่าลูกชายตัวเองเพื่อเป็นการทดสอบความเชื่อ อับราฮัมแบกลูกขึ้นภูเขาในเช้าตรู่ พร้อมมีด พร้อมฟืน พร้อมเชือกมัด ลองคิดภาพเด็กชายที่นั่งใสซื่อเดินข้างพ่อ ในขณะที่พ่อเตรียมฆ่าเขาเพียงเพราะพระเจ้าต้องการ ความ dark ของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเกือบฆ่าลูก แต่คือการบอกเราว่า ความเชื่อที่แท้จริง คือการยอมละทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งสิ่งที่รักที่สุด แต่เรื่องนี้ยังสอนอีกอย่างที่หลายคนไม่เคยมอง พระเจ้าไม่เคยต้องการให้มนุษย์เจ็บ แต่ต้องการตรวจสอบหัวใจที่ซ่อนความกลัวเอาไว้ บทที่ หก คำสาปและคำลงโทษที่โหดร้าย พระคัมภีร์เต็มไปด้วยคำสาปที่โหดสุดๆ ทั้งการทำให้แผ่นดินกลายเป็นทะเลทราย การทำให้กษัตริย์กลายเป็นคนบ้า การลงโทษด้วยโรค การทำให้ฝูงชนล้มตายแบบไม่รู้ตัว การใช้กบ แมลงวัน ฟ้าผ่า โรคระบาด เพื่อแสดงความยุติธรรมของพระเจ้า และนี่คือสัจธรรมที่ดาร์กมาก พระเจ้าในพระคัมภีร์ไม่ใช่เทพอ่อนโยน แต่คือผู้พิพากษาที่เด็ดขาด
บทที่ เจ็ด โยบ ชายที่ถูกพรากทุกอย่างเพื่อทดสอบศรัทธา โยบเป็นคนดี ไม่เคยทำร้ายใคร ไม่เคยทำความชั่ว แต่เขาถูกพรากทุกอย่างไป ลูกตายหมด ทรัพย์สินหายหมด สุขภาพพัง เพื่อนตราหน้า ภรรยาบอกให้สาปแช่งพระเจ้าแล้วตายซะ แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะพระเจ้ากับซาตานกำลังสนทนากันถึงความซื่อสัตย์ของมนุษย์ นี่คือความดาร์กที่สุดของพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง บางครั้งความเจ็บปวดของเรามาจากการต่อสู้ของสิ่งที่เราไม่เห็น และไม่ใช่ความผิดของเราเลยแม้แต่นิดเดียว บทที่ แปด ดาบ สงคราม เลือด ศพ และความตาย พระคัมภีร์ไม่ได้เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องดีๆอย่างเดียว มีสงครามที่เมืองถูกล้อม จนผู้คนอดตาย มีการตัดหัว มีการยึดเมือง มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มีการหักหลังของกษัตริย์ที่เชื่อใจผิดคน พระคัมภีร์เล่าว่า โลกนี้ไม่เคยสงบจริงๆ และมนุษย์พร้อมจะฆ่าเพื่ออำนาจเสมอ นี่คืออีกหนึ่งด้านความจริงที่ดาร์กจนหลายคนไม่อยากสัมผัส บทที่ เก้า พระเยซู ความรักที่ต้องแลกด้วยเลือด แม้จะเป็นสัญลักษณ์ของความรัก แต่เรื่องราวการถูกตรึงกางเขนของพระเยซู คือฉากที่ดาร์กที่สุดฉากหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์ ถูกทรมาน ถูกเฆี่ยนจนเนื้อฉีก ถูกเยาะเย้ย ถูกตอกตะปูที่มือและเท้า เลือดไหลจนหมดแรง และตายในความโดดเดี่ยว พระคัมภีร์สอนว่า บางครั้งความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ต้องผ่านความเจ็บปวดที่มากที่สุด บทสรุป พระคัมภีร์คือความดาร์กที่สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่เข้าใจโลกนี้มากขึ้น พระคัมภีร์ไม่ใช่หนังสือหวานๆที่ให้แต่ความหวัง แต่มันคือคู่มือชีวิตที่เล่าความจริงที่สุดของมนุษย์ มันเล่าความเจ็บปวด ความผิดพลาด ความสูญเสีย ความอิจฉา ความเกลียดชัง ความหวังที่ดับลง ความเชื่อที่ถูกทดสอบจนเกือบแตกสลาย แต่ในทุกความดาร์กเหล่านั้น พระคัมภีร์ซ่อนบทเรียนลึกๆไว้เสมอ ว่าแสงสว่างมีค่า เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากมืดมนที่สุด ว่าเรารอดได้ไม่ใช่เพราะเราดีที่สุด แต่เพราะเราไม่ยอมแพ้ และว่าแม้ความเจ็บปวดจะทำให้เราล้ม แต่ความหวังเพียงเสี้ยวหนึ่ง ก็พาเราลุกขึ้นได้ใหม่เสมอ